จักรวาลลูกหนังครบเครื่องเรื่องฟุตบอลมันๆ 6 ดาวดังที่มีสิทธิ์เบียดเอ็นโกโล ก็องเต้คว้าบัลลงดอร์ 2021 หลังจากโชว์ฟอร์มช่วยพาเชลซีทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุด พร้อมกับคว้ารางวัลแมนออฟเดอะแมตช์ไปครอง ชื่อของเอ็นโกโล ก็องเต้ก็ได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นตัวเต็งซิวรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2021 นี้ และหากเจ้าตัวสามารถพาทีมชาติฝรั่งเศสถลิงบัลลังก์แชมป์ยูโร 2020 ได้สำเร็จ ยิ่งจะเป็นการการันตีว่าดาวเตะวัย 30 ปี คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกของปีนี้ อย่างไรก็ตามครับยังมีแข้งดังอีกหลายคนที่ยังทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน และพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเบียดกองเต้ขึ้นมาเป็นผู้เล่นทรงคุณค่าของโลกฟุตบอลได้ และนี่คือ 5 ดาวดังที่เป็นคู่แข่งของมิดฟิลด์เชลซีในการแย่งรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2021 นี้ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ จากบาเยิร์นมิวนิก แม้จะอายุล่วงเข้าวัย 32 ปีแล้ว แต่เลวันก็ยังหิวกระหายในการล่าตาข่ายกับบาเยิร์นมิวนิกอย่างต่อเนื่อง และเขาก็กลายเป็นดาวเตะที่สามารถทำประตูได้มากที่สุดในยุโรปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยการยิงไปถึง 48 ประตู พร้อมพาทีมเสือใต้คว้าแชมป์บุนเดสลีกา 7 สมัยติดต่อกัน แต่น่าเสียดายครับที่ปีที่แล้วไม่มีการแจกบัลลงดอร์ทำให้กองหน้าทีมชาติโปแลนด์ ซึ่งเพิ่งพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นสมัยที่ 6 ต้องชวดรางวัลนี้ไป แต่ยังดีที่มีรางวัลนักฟุตบอลชายยอดเยี่ยมประจำของฟีฟ่ามาปลอบใจ และปีนี้เจ้าตัวก็พร้อมท้าชิงรางวัลใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้ว คิลิยัน เอ็มบัปเป้ จากปารีสแซงต์แชร์กแมง เอ็มบัปเป้มีอายุห่างจากเลวันดอฟสกี้ถึง 10 ปี แต่ก็สามารถยิงประตูได้เท่ากันในฤดูกาลนี้ และเป็นการรักษาสถิติการระเบิดตะข่ายอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ย้ายมาเล่นให้กับเปแอสเชเมื่อหลายปีก่อน พร้อมทั้งคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์เป็นรายการที่ 10 ให้ตัวเองเป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าจะพลาดแชมป์ลีกเอิงก็ตาม แต่ว่ากองหน้าวัย 22 ปีก็ยังมีฟอร์มที่โดดเด่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการจัดแฮตทริกใส่บาร์เซโลนา พร้อมทั้งยิงบาเยิร์นมิวนิกพาทีมทะลุเข้าสู่รอบเซมิไฟนอลได้สำเร็จ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ สามารถรับมือกับเกมใหญ่ได้เป็นอย่างดี และหากผลงานในศึกยูโรเข้าตา ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นคนกระชากรางวัลบัลลงดอร์จากกองเต้มาครองก็เป็นได้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ จากบูรุเซียดอร์ทมุนด์ ในซีซั่น 2020 ถึง 2021 ที่ผ่านมา ฮาแลนด์ในวัยแค่ 20 ปี กลายเป็นดาวยิงที่ถูกจับคู่กับคิเลียน เอ็มบัปเป้ และถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดแห่งยุค หลังจากที่สามารถระเบิดฟอร์มกับดอร์ทมุนด์ได้ติดต่อกันเป็นฤดูกาลที่ 2 กองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ยิงให้เสือเหลืองไปในฤดูกาลที่ผ่านมา 41 ประตู พร้อมกับพาทีมคว้าแชมป์ DFB โพคาลและคว้ารางวัลดาวซัลโวประจำแชมเปี้ยนลีก รวมแล้วนับตั้งแต่ก้าวขึ้นมาค้าแข้งในระดับสูง ทั้งในสโมสรและทีมชาติ ลูกชายของอัฟฮิงเก้ฮาแลนด์ระเบิดตะข่ายยิงคู่แข่งไปทั้งสิ้น 132 ลูกเข้าไปแล้ว ซึ่งก็เพียงพอสำหรับการคว้าบัลลงดอร์หรือไม่ต้องไปลุ้นผลโหวตกันอีกที รูเบน ดีแอส จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปีนี้ถือเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของรูเบน ดีแอส กองหลังทีมชาติโปรตุเกส นับตั้งแต่การได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว 65 ล้านปอนด์ การช่วยทีมคว้าดับเบิลแชมป์ของอังกฤษอย่างคาราบาวคัพและพรีเมียร์ลีก รวมทั้งเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก ฟอร์มการเล่นของสตาร์วัย 24 ปี สามารถเติมเต็มช่องว่างที่แวงซองคอมพานีทิ้งเอาไว้เมื่อซีซั่นก่อนได้อย่างเนียนกริบ โดยการเก็บได้ 29 คลีนชีตจากการลงสนาม 50 นัด แถมยังเป็นคนปลุกชีพจอห์นสโตนให้ฟื้นขึ้นมา มีฟอร์มการเล่นที่เปล่งปลั่งอีกครั้ง และยังคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยม ประจำปีของสมาคมนักข่าวเมืองผู้ดีมาครองได้อีกด้วย ซึ่งดีกรีเช่นนี้อาจทำให้มีลุ้นบัลลงดอร์ได้เช่นกัน ลีโอเนล เมสซี่ จากบาร์เซโลนา ในขณะที่คริสเตียโน โรนัลโดกำลังทำลายสถิติต่างๆของยูเวนตุสเป็นว่าเล่น ด้านคู่ปรับและเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ 6 สมัย ก็ยังคงความเฉียบขาดและรับหน้าที่เดอะแบกให้กับบาร์เซโลนาตลอดทั้งซีซั่น ด้วยการคว้ารางวัลดาวซัลโวลาลิก้าจากการยิง 30 ประตู พร้อมเป็นแชมป์โคปาเดเรอีกหนึ่งสมัย อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในรายการใหญ่ทั้งในลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่ขึ้นชื่อว่าเมสซี่แล้ว ก็ยังคงมีดีกรีมากพอที่จะลุ้นรางวัลอันยิ่งใหญ่นี้ และหากเจ้าตัวทำผลงานได้ดีในโคปาอเมริกา ไม่แน่ว่าอาจจะทิ้งโรนัลโดคว้าสมัยที่ 7 ไปครองก็ได้ คริสเตียโน โรนัลโด จากยูเวนตุส ปีนี้เป็นปีที่เงียบเหงาของโรนัลโดกับยูเวนตุส เนื่องโดยการเปลี่ยนแปลงของสโมสร ทางการแต่งตั้งอันเดรีย ปิโลขึ้นมาคุมทีม และสถานภาพทางการเงินที่งอนแง่นทำให้พวกเขาได้แค่แชมป์โคปาอิตาเลียเพียงใบเดียวเท่านั้น แต่ CR7 ก็ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ได้อย่างน่าชื่นชมในวัย 36 ปี ด้วยการยิงประตูเป็นกอบเป็นกำให้กับสโมสร พร้อมคว้ารางวัลดาวซัลโวของเกาโชเซเรียอามาครองได้สำเร็จ ด้วยการยิงไป 29 ประตู ซึ่งเจ้าตัวยังมีลุ้นสร้างสถิติมากมายในศึกยูโรครั้งนี้ และหากพาโปรตุเกสบ้านเกิดได้แชมป์สมัยที่ 2 แน่นอนว่ามีสิทธิ์ที่จะคว้าบัลลงดอร์ทาบคู่รักคู่แค้นอย่างลีโอเนลเมสซี่ได้อีกด้วย หากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์กันมาได้เลย